พระเดชพระคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ สิริจันโทจันทร์ อันตัวที่ไม่ตายนั้น ท่านให้ชื่อว่าโพธิสัตว์ พึงสันนิษฐานได้ว่า สัตว์นั้นแหลคือตัวเรา เป็นผู้ไม่ตาย เหมือนอย่างพระอริยเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เมื่อได้สำเร็จพระอรหัตผลแล้ว ก็เป็นอันได้สำเร็จพระนิพพาน เมื่อท่านสำเร็จพระนิพพานแล้ว สัตว์ที่ตรัสรู้ที่ไม่เคยตายนั้น ก็ยังอยู่ไม่สูญไปไหน สูญแต่กิเลสเครื่องก่อภพก่อชาติเท่านั้นเอง จึงพอสันนิษฐานเห็นได้ว่า พระนิพพานไม่สูญอย่างเอก แต่การที่จักทำให้สำเร็จ ต้องฝ่าฝืนอำนาจของพญามาร